เชิญผู้กล้าด้านในโอ้โหเข่าทรุดเข่าทรุดถึงกับเข่าทรุดเลยเชิญพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยัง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  เอา ยัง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  ลงมา ลงไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่เห็นแกหนูเลย
ไม่เห็นแกหนูเลย
ณป่ามรณะหิมรภูปราการด่านสุดท้ายของโชกุน Takeshi เป็นที่ตั้งของด่านหลุมกินคน
โอ้โหทำไมผู้กล้าหลุดเข้ามาได้เยอะแยะมากมายแบบแบน
ขอเชิญผู้กล้าทั้งหมดทางด้านนี้เลยครับ
ซ้ายหัน
ยินดีด้วยสำหรับผู้กล้าทั้ง10ท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาถึงด่านสุดท้าย อย่างที่รู้กันว่าวันนี้นอกจากภารกิจที่เราจะต้องนำตัวองค์หญิงมุเซนโกะกลับมาแล้ว มีเงินเดิมพันถึง2 ล้าน
2 ล้าน
พร้อมไหม
พร้อมครับผม
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
ดังอีก
พร้อมครับ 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 พร้อมครับ
อย่างนั้น ด่านสมรภูมิรบด่านสุดท้ายกำลังรอคุณอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเราขอให้ทุกท่านรวมตัวรวมแรงรวมใจและสู้เต็มที่เพื่อองค์หญิงและเงินรางวัลสำหรับสัปดาห์นี้2 ล้าน พร้อมไหม2 ล้านเอาไหม เอาเตรียมตัว ต่อจากนี้ไปพวกท่านจะทำสำเร็จหรือเปล่า สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คืออวยพร
ครับผม
ขอให้ทุกท่านโชคดี ลุย
ลุย
รายงานสดจากศูนย์ข่าว Takeshi นิวส์ที่หน้าปราสาท Takeshi ในขณะนี้ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเคลื่อนทัพบุกโจมตีกันแล้วล่ะครับดูจากสถานการณ์ผู้กล้ามีความฮึกเหิมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับดูสิครับพยายามเปิดเกมรุกระดมสาดกระสุนน้ำใส่ฝ่าย Takeshi อย่างไม่จัง จากที่สังเกตรถประจันบานของผู้กล้าได้พุ่งเป้าโจมตีไปที่รถของแม่ทัพ Takeshi เพียงคันเดียวเลยล่ะครับ แต่ดูเหมือนว่ารถของทหาร Takeshi ก็พยายามตั้งการ์ดป้องกันอย่างหนาแน่นทำให้รถของผู้กล้าไม่สามารถบุกเข้าไปในระยะประชิดได้แล้วครับ และตอนนี้รถของผู้กล้าก็ถูกทำลายไป1คันแล้วล่ะครับ แต่ผู้กล้าก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะเข้าประชิดรถของแม่ทัพ Takeshi โหตอนนี้รถประจำบานของทหาร Takeshi ก็พยายามตั้งแนวป้องกันอย่างสุดกำลังเลยนะครับ จากที่สังเกตการณ์สถานการณ์ในตอนนี้ของทั้งสองฝ่ายระดมยิงใส่กันอย่างดุเดือดจริงๆ แต่ตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่ารถประจันบานของเหล่าผู้กล้าหลุดทะลุแนวกำแพงป้องกันเข้ามาได้และตีวงล้อมเข้าโจมตีรถของแม่ทัพ Takeshi แล้วครับตอนนี้เปิดฉากระดมยิงกระสุนน้ำใส่กันอย่างไม่ยั้งเลยละครับ อุ้ยและตอนนี้มีการชนกันเกิดขึ้นแล้วละครับเอาละครับรถของแม่ทัพ Takeshi ไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้และตอนนี้รถของแม่ทัพ Takeshi ได้ถูกทำลายลงไปแล้วละครับ ข่าวด่วนจาก Takeshi นิวส์ในขณะนี้เหล่าผู้กล้าของนายพลชาคริโตะสามารถบุกโจมตีปราสาท Takeshi ได้สำเร็จและได้รับเงินรางวัลไปถึง2 ล้านบาท ผมปองหยิบ Takeshi นิวส์รายงาน
ผู้กล้าทุกท่าน น่าเสียดายจริงๆที่เป็นอีกครั้งที่วันนี้เจ้า Takeshi ก็สามารถนำตัว องค์หญิงมุเซนโกะนี้ไปได้ แต่ข้าต้องขอขอบใจทุกท่านจริงๆที่วันนี้ ตั้งใจรวมใจรวมพลังมาเป็นผู้กล้าให้กับข้า แล้วก็ทำให้ Takeshi มันรู้ว่าแต่ละด่านรบของมันนั้น สิวๆรับไปเลย2 ล้าน
ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจจนสามารถบุกพิชิตปราสาท Takeshi ได้ในครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้รับเงินรางวัลจากโออิชิถึง2 ล้านบาทหากคุณต้องการเป็นผู้กล้ามาถล่มปราสาท Takeshi เพียงกดดอกจัน494ตามด้วยรหัสใต้ฝาโออิชิและกดสี่เหลี่ยมโทรออกคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่พิชิตเงินรางวัลรวม35 ล้านบาทในครั้งต่อไป